ว้าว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 ครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาทำอ่ะครับ นี่ครับผม ปลาดิบนะครับผมเพื่อน นี่ครับผม นี่ครับผม ช่วงนี้จะเป็นช่วงหางครับผมซาซิมินะครับเพื่อนๆช่วงหางนี้จะมันน้อยนะครับผม นี่ครับผมก็ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆ ช่วงหางนี้จะมันน้อยมากๆเลยนะครับ ถ้าใครชอบทานแบบว่าปลาแซลมอน มันไม่มากนะครับผมต้องทานช่วงหางเลยนะครับนี่ครับผม เป็นช่วงหางนี้มันจะน้อยมากครับผม ถ้าใครชอบทานแบบว่ามันมากๆก็นี่ครับผมช่วงนี้เลย ช่วงนี้จะมันมาก นี่ไล่ลำดับมันเข้าไปครับผม มันน้อยไปหามันมากครับผม นี่ฮะ ช่วงนี้ก็มันก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าช่วงหางนี่เป็นช่วงที่ปลาแซลมอนแหวกว่ายน้ำนะครับผม นี่ครับ ครับช่วงนี้ก็ยังมันไม่มากเท่าไหร่นะครับผม ถ้าหลังจากนี้ไปมาตรงนี้ครับผมเนี่ยช่วงนี้จะมันมากเลยครับช่วงนี้ มันกำลังพอดีครับตรงนี้ มันกำลังพอดีเลยตรงนี้โอเคเลยประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับผม มันกำลังพอดีครับกำลังอร่อยครับผม ไม่มันไม่มากมันน้อยๆมันปานกลางครับผม นี่ก็จะเป็นเชเท้านะครับเพื่อนๆ เชเท้านี่สไลด์นะครับผมสไลด์กับอ่าแครอทนะครับผมเพื่อนเชเท้านี่เราสไลด์เสร็จปุ๊บเราจะล้างน้ำด้วยน้ำประมาณสามน้ำครับผม เพื่อจะไม่ให้เชเท้าฉุนครับผมถ้าไม่งั้นเราจะฉุนครับจะเหม็นกลิ่นฉุนมากๆครับผม ผมเราก็ตัดไปอย่างนี้นะครับเพื่อน ช่วงนี้ครับ มันกลางพอดีเลยครับผมมันละลายในปากเลยครับนุ่มเด้งละลายในปากครับเพื่อนๆนี่ครับผมโอ้โหนี่ครับ สีสันน่าทานเลยครับเพื่อนๆ อย่างนี้เลยครับผมอร่อยมากมายบรรยายไม่ค่อยถูกเลยครับผม เอาไปตัดสี่แพ็คนะครับเพื่อนๆ ขึ้นหน้าร้านสี่แพ็คนะครับ ขยับนิดนึง ประมาณนี้เลยครับเพื่อน วางลงไปครับ ใช้มีด จัดสรรเรียงเซตครับผมก็ประมาณนี้ครับผมก็จะทำแค่สี่แพ็คนะครับเพื่อน สีสันแวววาว ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆจัดเซตเสร็จปุ๊บวางวาซาบิครับ ใส่โซยุวาซาบิครับผม โซยุใส่สองนะครับเพื่อนๆ โซยุที่ใส่สอง วาซาบิสองกันนะครับ วาซาบิสองโซยุสองนะครับผม ใส่กันขอครับผม ถ้าชอบฉุนมากเราก็ใส่ให้ไปเลยครับผม ถ้า ถ้าชอบฉุนมากเราก็ให้เพิ่มก็ได้ครับผมถ้าชอบ นี่ครับเราก็ปิดฝาครับผมปิดฝาพร้อมเสิร์ฟ เราปิดฝานี้นะครับผม กันฝุ่นลงนะครับผมเวลาเราขาย ห้าง นี่ครับประมาณนี้เลย โบ๊ะบะกันเลยครับเพื่อน อืม ชอบไล่ตาม step ไปเลยชอบมันน้อยมันมากจัดไปเลยครับผม มันน้อยน้อยตามมาแล้วก็ตามมาแล้วก็ตามมานี่ โอเคครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมที่รับชมคลิปครับผมบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับอย่าลืมกด subscribe อ่า กดกระดิ่งแจ้งตามด้วยนะครับผมบ๊ายบาย